水平避障已关闭。
อู้ มาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห นวัตกรรมใหม่ครับของการทำนา <laughs> นี่ครับอู้ให้ตายสิ โอ้ โอ้โอ้ ปึ๊บโอ้ อู้สุดยอดมากครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเอ่อ โดรนยิงยาเนาะ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม สวัสดีพี่น้องชาวเพจ Facebook ทุกท่านเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่ง นะฮะ วันนี้
กองอ่ะ
ได้มาเจอ โดรนครับ โดรนพ่นยา เดี๋ยวมาสอบถามทางด้านเจ้าของครับ สวัสดีครับ โอ้ ตัวนี้นี่คือเจ้าตัวโดรนพ่นยาใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับ มันสามารถจะ ทำการพ่นยาที่เป็นของเหลวได้นะพ่นปุ๋ยที่เป็นของเหลวได้
อ๋อ อ๋อนี่พ่นปุ๋ยได้ด้วย
พ่นปุ๋ยได้ด้วยครับให้เป็นของเหลวนะครับ
อ๋อ คือว่าอ๋อ
ถ้าเป็นของเหลว
คือว่าปุ๋ยน้ำใช่ไหมครับ
ถ้าปุ๋ยน้ำแต่ถ้าถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดเรามีถังหว่านต่างหากซึ่งมันสามารถหว่านได้ด้วย
อืม เอาหว่านได้ด้วย
ใช่ครับ
อู้
หว่านปุ๋ยเม็ดได้
อู้เจ๋วมากเลย
หว่านปุ๋ยเม็ดได้หว่านข้าวได้ครับ
อ๋อ
ได้ครับตาได้ทั้งฉีดแล้วก็หว่านครับ
<laughs> อ่าตัวนี้ออกมานานยังครับนี่
ตัวนี้ผมเพิ่งใช้มาได้ประมาณสักสองเดือน
สองเดือน
สองเดือนครับ
อ๋ออู้ นวัตกรรมใหม่ได้เลยเนาะนี่
ยังไม่ได้ปิดแบตใช่ไหม
<laughs> อ่าบอกได้ว่าแถวแถวบ้านเรานี่น่าจะเป็นเครื่องแรกนะ
อ่าผมผมผมเช็คแล้วน่าจะยังไม่มีใคร แต่ในบุรีรัมย์มีอยู่สักสามสี่เครื่องนะครับ
เนาะ อ๋อ อันนี้อยู่ที่ไหนครับ
ผมอยู่ห้วยสำราญ
ห้วยสำราญ
อำเภอกระสังนะฮะ
ก็คืออยู่บ้านห้วยสำราญเลยใช่ไหมครับ
อยู่บ้านห้วยสำราญครับใช่ครับ
อืมหมู่เอ่อบ้านห้วยสำราญ
หมู่หนึ่งเลยหมู่หนึ่งฮะ
อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ใช่ ไปต่อ
ก็อันนี้อ่าถ้ารับงานนี่รับแบบไหนครับ
เอ่อเราคิดค่าบริการเป็นจำนวนเป็นไร่ถ้าเป็นการต่อไร่ครับถ้ากรณีฉีดเอ่อ
อ๋อต่อไร่ใช่ไหมครับ อ๋อ
ฉีดของเหลวนะครับฉีดของเหลวฉีดปุ๋ยฉีดยาฆ่าแมลงฆ่าวัชพืช
ครับ อืม
นะครับก็จะคิดต่อไร่เป็นไร่ละแปดสิบบาทสำหรับปีนี้นะฮะสำหรับปีนี้นะครับซึ่งราคาปกติทั่วประเทศส่วนใหญ่มักจะรับกันอยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่ง
ไร่ละแปดสิบบาท อ๋อก็คือ
แต่เราเราเปิดตัว
ครับ ก็คือปีนี้
ยาขออีกนิดนึงอ้าวไม่ได้ไม่ได้ขอขอขอ
ปีนี้คือรับไร่ละแปดสิบบาท
ใช่ครับ
อ่าสำหรับอ่า
การฉีดพ่น
สำหรับยาก็เจ้าของนา
เจ้าของนาครับ
อ๋อ ก็คือเฉพาะการฉีดพ่นนี่
เฉพาะบริการค่าแรง
อืมค่าบริการ
ครับ
รอบหนึ่งนี่เขาเอ่อใส่ได้กี่ลิตรครับถังเนี้ย
ตัวถังตัวนี้สามารถแบกน้ำหนักแบกตัวจำนวนยาได้ทั้งหมดสามสิบลิตร
สามสิบลิตร
เนี่ยครับสามสิบลิตร
อ๋อ แต่เราก็ไม่ต้องไม่ได้ใส่ให้เต็มเนาะ
คือถึงเวลาจริงๆเวลาเราบินเราก็จะคำนวณว่าการบินไปแล้วกลับตรงจุดที่ใกล้เราเติมน้ำยา
ครับ
หมด มันควรจะเป็นจุดนี้พอดีเราก็จะเติมน้ำยาให้มันหมดพอดีตรงนี้พอดี
อ๋อ ครับ ครับครับ
เพราะถ้าแบกเกินไปแล้วมันเกินจุดนี้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์แบกหนักไปเปล่าๆเปลืองพลังงานนะครับ
อ๋อ อ๋อนี่เมื่อกี้ที่ที่เปลี่ยนนี่คือแบตใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูกนั้นคือแบตเตอรี่ครับ
อ๋อลูกหนึ่งนี่ใช้ใช้บินได้กี่นาทีครับ
ประมาณ ได้สักสองรอบถ้าถ้าแปลงไม่ใหญ่นะ แต่ถ้าแปลงใหญ่ๆอย่างนี้ก็ประมาณรอบหรือสองรอบกว่าๆซึ่งจริงๆมันก็ยังไม่หมดหรอกครับ
อ๋อ ครับ
แต่เราจำเป็นที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าไปอีกรอบเดี๋ยวมันจะกลับไม่ถึง
อืม อันนี้พอพอบอกได้ไหมครับราคานี่
มาราคาค่าบริการหรือราคาตัวโดรน
ค่าราคาตัวตัวตัว
ราคาตัวโดรนตัวนี้ผมซื้อมาห้าแสน
ห้าแสน
ห้าแสนตอนนี้ห้าแสนหกห้าแสนหก รวมพอดีมันมีการอุบัติเหตุด้วยทำให้ผมต้องซื้อเครื่องมือเพิ่มเติมตัวรีโมทก็เลยตกไปอยู่ที่ห้าแสนหกหมื่นกว่าบาท
อ๋อ อ๋อ ห้าแสนหกหมื่นบาทครับพี่น้อง ใครสนใจครับอ่ะถ้า
แต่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 แนะนำก่อนถ้าใครต้องการจะซื้อใช้เองเนี่ยมันมีตัวที่เป็นราคาเหมาะสมกับการใช้เองไม่ได้เหมาะสมกับการรับงานอย่างผมนะ
อ๋อ
ซื้อใช้เองในบ้านในไร่ของเราสิบยี่สิบไร่ห้าสิบไร่เนี่ยตัวแสนกว่าบาทก็มี
อันนี้มันมันเป็นของอะไรครับ เป็นของอะไรครับยี่ห้ออะไรครับ
อันนี้เป็นของจีนครับยี่ห้อ ดี เจ ไอ
โอ้ ดี จี ไอ โอ้ ดี จี ไอ ก็เป็นเอ่อ
เบอร์หนึ่งของโดรนเลยด้วยนะ
ใช่ครับเนาะ พวกอืมใช่ใช่ ดี จี ไอ
ที่เบอร์หนึ่งนี่หมายถึงเขาขายเยอะที่สุดในโลกนะครับ
โอ้ ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตทำเครื่องสักนิดนึง
อ่ะอ่ะเดี๋ยว มาดูการทำงานกันครับพี่น้อง
นายถอยหน่อยฝุ่นฝุ่นค่อนข้างจะเยอะ
อ๋อคือน้ำมันออกเลยบอกนี่
เปล่าเปล่า
อ๋อฝุ่นอ๋อไม่เป็นไรหรอกครับ
ฝุ่นเยอะมาก
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ระวังนะทางนี้ด้วยดีครับ
ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว อู้ไปยังไวอ่ะ
เดี๋ยวเสียงจะดังหน่อยนะพี่จา
โอเค อย่าเพิ่งเปิดกันได้ครับ ถ้าจะถ่ายผมแนะนำให้หลบไปทางโน้นเดี๋ยวทางไหนเพราะตรงนี้เดี๋ยวเครื่องปั่นไฟจะทำงานเสียงมันจะดังหนวกหูมาก
อ๋อครับครับ โอเคครับได้เลยครับ
แม่ก็ไปถ่าย
เดี๋ยวจะได้คลิป
อ๋อนี่เครื่องปั่นไฟนี่เฉพาะเอ่อชาร์จแบตเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ <laughs> ดีมากเลย แจ๋วเลยอ่ะเอาเลยครับ
มันจะดัง หนึ่งน้ำยาพี่หนึ่งน้ำยา
คือ
อ๋อนี่นี่ปล่อยยาแล้วใช่ไหมครับนี่
ยาวอะไรนะ ที่น้ำยาไม่ออกใช่ไหม ยังไม่พ้นยังไม่ถึงจุด มันมันจะไปต่อจุดเดิม
แล้วแล้วตอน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 ที่ปล่อยยานี่คือคุมในนี่หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เอ่อจริงๆเราตั้งระบบ auto ไว้ทั้งหมดครับเมื่อกี้ที่เขากลับไปเนี่ยเป็นการกลับไปต่อจุดที่เขาหมดเมื่อเที่ยวที่แล้วพอถึงจุดที่หมดเขาถึงจะยิงยาต่อครับเขาจะไม่ยิง
อ๋อ แล้วทำไมเราจะรู้ว่าเอาแปลงนี้ ให้ จะเราจะกำหนดให้เขาวิ่งได้ยังไงครับสมมุติว่าแปลงเนี่ย
เอ่อจริงๆเราเราเราก็จะถามทางเจ้าของแปลงก่อนว่าแปลงไปล็อกไหนอะไรยังไงเราก็จะมีการเดิน
อืม
เดินเดิน mark จุด
อ๋อครับ
นะครับเดิน mark จุดก่อน นะครับอย่างแปลงนี้จริงๆอาจจะไม่ต้องเดิน
อืม
mark จุดเพราะว่าค่อนข้างจะชัดเจนในในในภาพของ
ครับ
จี พี เอส
ครับ
จี พี เอส ภาพแปลงชัดเจนเราก็จะให้ปักหมุดด้วยมือเอาก็จะเป็นการช่วยให้เร็วขึ้น
อ๋อ ก็คือเขาก็ไม่ไม่ออกนอกเส้นทางนั้นใช่ไหม
ไม่ออกนอกครับเพราะไอ้หมุดที่เราปักก็เป็นการปักบอกเขตเขา
ครับ อู้ สุดยอดมากเลยครับ แล้วเราจะรู้ไหมว่าอ่าระยะของที่แต่ละเส้นทางเขาวิ่งนี่มันจะทั่ว นาไหมครับทั่ว
ด้วยด้วยด้วยความสามารถของตัวโดรนรุ่นนี้นะฮะตัวดีเจไอ
ครับ
ที สามสิบ
ครับ
หน้าเอ่อเขาสามารถฉีดพ่นหน้ากว้างได้ถึงเก้าเมตร
เก้าเมตรต่อรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่อต่อหนึ่งเที่ยวบิน
ต่อหนึ่งเที่ยวบิน
ต่อหนึ่งลายนะฮะเขาจะควบคุมได้เก้าเมตรแต่ว่าผมเอ่อลดลงมาเหลือแค่แปดที่บินอยู่เนี้ยบินทีละแปดเมตร
อู้ ครับ อ๋อ อ๋อครับ
บินไปขาหนึ่งก็จะสับไปแปดเมตรแล้วก็บินอีกขาหนึ่งซึ่งทำให้เกิดการแลบอยู่หนึ่งเมตร
ครับใช่อ๋อ ครับ โอ้โหสุดยอดมากครับพี่น้อง แล้วแล้วในถังนี่ประมาณประมาณกี่นาทีครับ
เอ่อถ้ามันขึ้นอยู่กับระยะระยะทาง
อ๋อนี่คือตัวเขาใช่ไหมครับเนี่ย
นี่คือตัวหน้ากล้องกล้องหน้าด้านหน้าเขานะครับ
อ๋อมีกล้องให้ด้วย
ผมไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหม
โอ้
เราก็จะไว้เช็ค อุปสรรคด้านหน้าซึ่งซึ่งตอนนี้เราเห็นแล้วมันโล่งๆเราก็ปล่อยมันบินสบายๆครับไม่ได้ห่วงอะไร
ครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีต้นไม้ต้นอะไรนะครับ
มันมีระบบเอ่อเบรกอัตโนมัติคือมันจะมีเรดาร์ในการเช็คถ้ามีอุปสรรคเข้ามาในรัศมีหกเมตรเขาจะเบรกหยุด
อ๋อ ครับ
นะฮะหยุดรอเราสั่งงานว่าจะให้มันไปซ้ายไปขวาขึ้นบนหรือลงล่างนะครับมันก็จะรอเราซึ่งตอนนี้ผมดูแล้วในกล้องหน้าด้านหน้าเขาค่อนข้างจะโล่งไม่มีอะไรเราก็ไม่ต้องห่วงเขาก็ปล่อยเขาบินไป
อืม ครับ อ๋อ
ซึ่งตอนนี้เขาเขาก็สับลาย
เขา อ๋อ
สับลายการบินนะฮะ เขากำลังจะถึงปลายทาง เอาถึงปลายทางถึงแล้วฮะถึงแล้วถึงแล้วก็สับการสับลายการบิน
ไม่รู้ว่าพี่น้องจะมองเห็นไหมครับนี่ <laughs> ตัวจอเนี่ย <laughs> ตอนนี้เอ่อถึงจุดนั้นก็เขาก็จะวนกลับมาเองเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะเราเขียนเส้นการบินให้เขาแล้ว
อู้ไกลมากครับ นั่นอะป่ายูคานั่นแหละ <laughs>
รัศมีจากตรงนี้ประมาณสามร้อยเมตร
สามร้อยเมตร
แต่ผมเคยบินห่างได้ประมาณเก้าร้อยเมตรเกือบกิโลครับที่ผมบินสูงสุดนะ
อู้ <laughs>
แต่มันมันเป็นแปลงโล่งๆครับเราบินได้ก็ปล่อยมันไป
ครับ อ๋อ
แต่น่าจะทำความระยะได้ไกลกว่านี้ฮะจริงๆแล้วแต่ผมยังไม่เคยไกล
อืมแต่ ระยะนี่ หนึ่งกิโลนี่ถึงแน่นอน
ถึงถึงแน่นอนผมเคยบินเก้าร้อยกว่าเมตร
ได้แน่นอน โอ้ <laughs> นี่ครับ คนไทย ทุกวันนี้เริ่มเริ่มจะ โอ้ทำได้ทุกอย่างเลยครับ อ่าตอนนี้ก็อาจจะดังเสียงเครื่องปั่นไฟนะครับเพราะว่าตรงนั้นเขากำลังชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่เอ้ยชาร์จแบตตัวโดรนอยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆครับ โอ้น้ำยาหมดครับ <laughs> ไปไม่ถึงเลยครับ
แต่ละสามสี่
ได้อยู่
ตอนนี้มาเติมกลับมาเติมน้ำยาก่อนครับค่อยมาเติม ยาก่อนเนาะ เมื่อกี้วิ่งจะไปถ่ายให้ดูครับไปไม่ทัน <laughs>
พอนะ พอละพอนะ พอละพอละ พอละพอละ
เออ ก็นี่ครับตัวยาเขาเขาก็จะออกตามปีกนี่ครับ
พอเลยนะ
นี่ก็เป็นหัวพ่นยาเนาะ
พอ
จะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกปีกครับ หรือว่าหกใบพัดเนาะ เอาเลยครับ ไปไวมากครับ เฮ้ยมามันยั่วได้ปะ เอาแล้วแล้วที่เขาไปนี่เขาจะไปตรงน้ำยาหมดเลยใช่ไหมครับ
เขาจะไปต่อจุดเดิมจะไปต่อจุดเดิมที่น้ำยาหมดเมื่อกี้นี้นะครับ
อ๋อโอ้โห ก็คือทางที่ยาจะไม่ถึงนี่น้อยมากเลยเนาะโอกาส
โอกาสโอกาสที่ยาจะไม่คุมพื้นที่น้อยมากไม่เหมือนไม่เหมือนคนคนยาหมดกลับมาเติมแล้วกลับไปต่ออาจจะไม่ได้จุดเดิม
<laughs> อืม ใช่ครับอ๋อไปนี่เขาไปไปเขาไปจุดเดิมเลยนะพี่น้อง โอ้โห ไปถึงนี่เขาปล่อยยาเองอัตโนมัติเลยใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ เราตั้งโปรแกรมไว้ให้มันหมดทั้งหมดเลยครับ
ครับ ไม่รู้ว่าพี่น้องจะมองตัวโดรน
น่าจะมองยากหน่อยผ่านกล้อง
ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณร้อยร้อยร้อยเมตรร้อยห้าสิบเมตรได้เนาะนี่
ระยะอะไรฮะระยะมาละห้าสิบเมตรได้ครับ
เนาะร้อยห้าสิบเมตรครับตอนนี้
พอดีเราจะมีแปลงนาขั้นเราอยู่สองแปลง
ครับ นี่ครับนี่นี่ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ อาจจะมองยากหน่อยนะ
ก็มีมีเกษตรกรหลายท่านเป็นห่วงว่าละอองยามันจะโดนลมพัดไปไหมถ้ากรณีใช้โดรน พ่นยา ซึ่งถ้าเราดูหน้างานจริงแล้วก็จะเห็นนะครับว่ามันถูกลม
อ๋อ ครับ
ของใบพัดโดรนเองเนี่ยกดลงพื้น
อืม กดลงล่างเลยเนาะ
ครับทั้งหมดเลย
อ๋อ นี่ นี่คือเขาถึงเอ่อ
พอถึงเขตปลายปลายนาที่เราตั้งค่าไว้เขาก็จะกลับลำเอาเองเลย
อ๋อ โอ้โห สุดยอดมากเลยพี่น้อง
จริงๆตรงนั้นมันมีแปลงนาที่เราต้องพ่นยาอีกครับแต่ผมผมข้ามไปก่อนเพราะว่าเนื่องจากต้นไม้รอบข้างเขาเยอะเดี๋ยวต้องไปบินด้วยมือ
อ๋อ ครับ ครับ
เนื่องจากปล่อยบินออโต้อันตรายนิดนึงฮะ
อื ม อ๋อ นี่ข้างหน้ามีต้นไม้ใช่ไหมครับเนี่ย
มีต้นไม้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเฉียดต้นไม้ในระยะหกเมตรก็จะหยุดแต่ผมจะไม่ให้หยุดเพราะว่าก็แค่เฉียว
อ๋อ
ผมยกเลิกเซ็นเซอร์เขา
继续提示
อ๋อ
ให้เขาบินผ่านไปเลยนะครับ พอผ่านไปแล้วเราเปิดเซ็นเซอร์ใหม่
ครับ
ทำให้งาน smooth ขึ้นทำให้ต้องรอแก้ไขสถานการณ์
อืม
นะฮะน้ำมันน้ำยาหมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ครับผมเติมไปน้อยครับเพราะเนื่องจากแบตเตอรี่มันเหลือแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
มันจะเหลือแบตเตอรี่บินได้แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเพราะว่าเราจะไม่ให้ต่ำกว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ให้แบตมันใช้งานจนหมดถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ อืม ครับ
แล้วแล้วต้องไปชาร์จเราต้องการจะถนอมแบตมากๆเพราะแบตมันคือต้นทุนของการบิน
ครับ ครับ อ๋อ เมื่อกี้เติมไปแค่ไม่กี่ลิตรเนาะ
อีกประมาณสักยี่สิบลิตรเอง
ครับ ตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็เติมน้ำยาไปนิดเดียวครับ ก็กลับมาเอา มาเอาแบตก่อนครับ เพราะว่าจะไม่ อ่าทางด้านเจ้าของบอกว่าจะไม่ให้เขาแบบหมดใน ตัวแบตนะ ก็คือต้องเหลือประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เอามาเปลี่ยนแบตก่อนครับ
ข้างล่าง
ถ้ามีไฟต้องปรับหนึ่งชุด มันขึ้นไปบนก่อนแล้วลงมาก็ได้ ถ้ามีแสงส่องลงมาได้บอกเลย
เวลาเติมน้ำยามันจะรู้ว่ามันวิ่ง
อ๋อ นี่นี่อาที่จุดๆนี่คือน้ำยาเขาใช่ไหม
อันนี้จุดที่เราจะต้องกลับไปต่อ
ที่ตัว ตัวที่น้ำยาเขาหมดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
จุดที่ต้องกลับไปต่อจุดเดิมนะครับอันนี้คือจุดที่น้ำยาบอกว่าน้ำยาจะหมดตรงไหน
อ๋อ
แล้วมันจะบอกว่าน้ำยาหมดตรงไหน
เอา อ๋อ ตอนเราใส่น้ำยาไปนี่เขาจะบอกเลย
ครับ
ใช่จะ
โอ
เราสามารถรู้ได้
รู้เลย
้
ทันทีว่าน้ำน้ำยามันจะหมดตรงจุดไหนทำให้เราประเมินในการใช้แบตเตอรี่ได้ดีที่สุด
ครับ โอ้ สุดยอดมากครับพี่น้อง อ่ะตอนนี้ก็เติมน้ำยาก่อนครับ
เพราะว่า
ยัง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 
ถ้าพูดไปก็เอ่อจากที่ท่านบอกเมื่อกี้เนาะว่าเขาสามารถแบบ เวลาเราเติมน้ำยาไปนี่เขาสามารถบอกได้เลยว่าน้ำยาจะถึงส่วนไหนจุดไหนเขาสามารถบอกได้ก่อนเลยครับเราก็ ดูเอาครับว่าจะให้เขาหมดน้ำยาตรงไหน และเวลาเขาหมดน้ำยานี่เขาก็จะ พอมาเติมพอเติมเสร็จเขาก็ไปที่เดิมเลยครับจุดเดิมโอ้ โหเจ๋วมากเลยนะ ขออภัยนะครับเอ่อเสียงก็อาจจะดังหน่อยเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องชาร์จแบต ชาร์จแบตเจ้าเจ้าโดรนครับ
เติมน้ำยาแบบใหม่
รอบนี้ไปประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ลิตรครับพี่น้อง
ตาตามันกินแบบ
ของตาสิบหกไร่จะใช้ประมาณสักหกห้าลูกสี่ห้าลูกนะครับ
อ๋อ ของตานี่สิบหกไร่ใช่ไหมครับ
หกไร่ฮะอันนี้น่าจะลูกที่สี่ลูกที่สามละ
อ๋อ
อ่าลูกลูกอ่า
ลูกที่สามนะ
กำลังลูกที่สาม กี่เปอร์เซ็นต์แล้วไม่หนึ่งตะกี้
หกสิบกว่าแล้ว
หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ประมาณหกลูกเก็บงานด้วย
อ่ะไปต่อครับ
ถอยห่างหน่อยแล้วกันนะครับ
อ่ะครับผม
ขึ้นแล้วนะครับ
ไปเลยครับ
ก็
โอ้นี่เขาไปจุดเดิมเลยใช่ไหมครับ
ก็ไปต่อจุดเดิมครับ
อืม
ถึงจุดเดิมเขาก็จะเปิดน้ำยาทำงานทันที
ครับ โอ้สุดยอดมากเลย
ซึ่งตอนช่วงนี้ยังเป็นเอ่อเป็นโอกาสดีของทางเอ่อเกษตรกรในแถวแถวบ้านนะครับซึ่งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ครับ อืม นี่รับงานไกลไหมครับ
มัน เอ่อรับผมรับได้ทั่วฮะจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดบุรีรัมย์รับได้ทั่ว
อ๋อ
ซึ่งซึ่งก็ขึ้นอยู่ท่านนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณของจำนวนงานที่ไปนะครับถ้าปริมาณสามารถไปได้สิบยี่สิบไร่คุ้มค่าในการเดินทางเราก็เดินทางไปทำให้
อ๋อครับ อ๋อ
แต่เป็นเป็นความโชคดีของในอำเภอกระสังซึ่งผมอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะฮะผมเป็นเอ่อถ้าเข้าไปในเพจก็
ครับ ครับ
โดรน
มีเพจ มีเพจด้วยใช่ไหมครับ
โดรนเกษตรห้วยสำราญฮะเพจ
อ๋อโดรนเกษตรห้วยสำราญเนาะเพจ
ครับ ใช่ครับใช่ก็เป็นเป็นคนเอ่อเป็นกลุ่ม
อืม
เอ่อโดรนที่อยู่ในกระสังนะฮะ
ครับ
ซึ่งเราก็ให้บริการกับลูกค้าที่อยู่ในบริเวณนี้ได้ห้าไร่สิบไร่เราเดินทางได้เราไปทำให้นะฮะ
อ๋อ โอ้ สุดยอดมากเลยพี่น้อง <laughs> เอ่อก็คือไร่ละ
แปดสิบบาท
ไร่ละแปดสิบบาทเนาะ ไร่ละแปดสิบบาทก็คือเจ้าของนาก็ซื้อแต่ยามา
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ทางด้านเจ้าของก็จะผสมให้เลย
ซื้อซื้อยามาก็เราก็ผสมให้
อืม โอ้ สุดยอดเลย
แต่แต่แต่มาแล้วมามาบอกเราหน่อยนะครับแปลงอยู่ตรงไหน
อ๋อใช่ใช่ <laughs> ต้องบอก
ซื้อ
ต้องบอกแปลงก่อนเนาะ
ซื้อมาอย่างเดียวไม่บอกเราเราฉีดไม่ถูก
ครับ
ถ้าถ้าหาเราไม่เจอนะถ้าหาเราไม่เจอเข้ามาใน Google Map ก็ได้ครับ search หาคำว่า เอ่อห้วยสำราญฟาร์มไส้เดือนนะครับเรามีฟาร์มไส้เดือนอยู่ห้วยสำราญ
อ๋อ ก็คือมีฟาร์มไส้เดือนด้วย
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แจ๋วเลย
อยู่ที่ห้วยสำราญนะก็เจอก็เจออยู่บน
อืม
Google แต่บน Google Map เลยครับ
ครับครับ อ่ะ เดี๋ยวรอให้เจ้าตัวโดรนมาอีกสักรอบนะ
เดี๋ยวมันจะมาหมดแถวนี้มันจะมาหมดแถวนี้ครับ
ครับ
อ๋อแต่มันมันจะบินมาหัวก่อนครับแล้วก็กลับมาหมดบริเวณนี้
อืม อ๋อ นี่เขาหลบต้นไม้ใช่ไหมครับเนี่ย
จังหวะจังหวะหลบต้นไม้ จังหวะหลบต้นไม้เนื่องจากผมเปิด ไม่ได้เปิด auto ในการหลบนะครับเพียงแค่เปิด
อ๋อ
เอ่อ
Resume operation.
detect อุปสรรคถ้ามีอุปสรรคมันให้มันหยุด
ครับ
หลังจากมันหยุดแล้วมันจะรอให้เราสั่งงานมันอันนี้เป็นการหลบด้วยมือก่อนนะ
อืม ครับ อ๋อ
หลบ auto อันตรายหลายคน
<laughs>
คนมีประสบการณ์เล่าให้ฟังว่ามันอันตรายเราก็เลยไม่เคยใช้
ครับ
แต่เราไม่รู้อันตรายยังไงแล้วยังไม่เคยใช้เราก็เลยใช้มือมาตลอดถ้าเวลาเจอต้นไม้นะ
ครับ
ตัวน้ำยาค่อนข้างคุ้มดีจังฮะ
เนาะ
The aircraft emergency braked.
อ่าเจอต้นไม้อีก แล้ว
อ๋อ
Operation aborted.
มันมันจริงๆมันไม่มันจริงๆมันไม่ชนนะครับแต่ว่ามันดัน
Paused. Emergency obstacle
ครับ
อยู่ในระยะพอดี
avoidance in progress.
ประมาณ สิบเมตรเนาะ
Motion control
หกเมตรฮะ
หกเมตร
stabilized to cancel.
หกเมตร
อืม
หกเมตร
Fly with caution.
หกเมตรเขาจะจอดเลยเนาะ
หกเมตรเขาจะค่อยๆเบรกก่อนครับ
ครับ
เบรกจนกระทั่งถึงระยะที่ ต้องดึงไว้มันก็จะหยุดทันที
ครับ
Resume operation.
ไปต่อเลยครับตอนนี้ อ๋อ ถ้ามีต้นไม้นี่เสียงเขาจะเตือนอยู่นี่เลยใช่ไหมครับ
อ่าอันอันนี้เป็นการเอ่อร้องเตือนเรื่อง calibrate ของรีโมทครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวให้รอให้เจ้าโดรนมาจอดอีกรอบนะเดี๋ยวผมจะให้อ่า ทางด้านเจ้าของฝากครับ สักครู่นะกำลังมาแล้วครับตอนนี้
R T H. Operation complete.
ตาไปบอกน้อง ตาไปบอกน้อง น้องชายว่าจะฉีดไหม <laughs> น้องชายอยู่บ้านสามฉีดคนเดียวเลย
หากันนะ
ไม่รู้ตาไม่รู้ ยาก็กลัวเพราะว่าตาตาเมาด้วย
แต่ไปตรงนั้นอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังชาร์จแบตอยู่ โอ้ฝาเปิดพอดีเลยวะ <laughs> อ่าถ้าสำหรับท่านเกษตรกรที่อยากได้อ่าเจ้าโดรนนี่ไปพ่นยานี่สามารถติดต่อได้ฝั่งไหนบ้างครับ
เอ่อตอนนี้ทางของเราเองเราอยู่ที่ห้วยสำราญนะฮะอำเภอกระสังบ้านห้วยสำราญอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็สามารถติดต่อเราได้นะฮะสองสามทางก็หนึ่งก็คือเอ่อเพจ
ครับผม ครับ
Facebook นะครับ
เพจ Facebook เนาะ
ครับชื่อเอ่อโดรนเกษตรห้วยสำราญ
โดรนเกษตรห้วยสำราญครับ
ครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
แปดเก้าหนึ่ง
แล้วก็สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ
สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะ
อันนี้สามารถเรียกใช้บริการได้เลยนะครับระยะใกล้ๆก็ห้าไร่สิบไร่เราก็จัดการให้อย่างเมื่อวานนี้มีมีมาสองเจ้าพร้อมกันละเจ้าหนึ่งสามไร่เจ้าหนึ่งห้าไร่อยู่ใกล้บ้านเลยก็ทำให้
ครับ อ๋ อ อืม ก็คือไปได้
ไปได้ครับแต่ถ้าระยะห่างไปหน่อยอาจจะสักสิบไร่ยี่สิบไร่เราก็ไปนะครับ
อ๋อครับ ก็ต้องโทรมาคุยกันเนาะ
ก็โทรมาคุยกันครับโทรมาคุยกันนะครับ
โอเคครับ อ่ะ ฝากด้วยครับสำหรับเกษตรกรเนาะ
ก็ฝากไว้
ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่อ้อย ทุกอย่างได้หมดเนาะ
อ้อยข้าวโพดมันข้าวนาข้าว
หว่านได้ปุ๋ยเม็ดปุ๋ยอะไรได้ทุกอย่าง
ได้ครับได้ปุ๋ยเม็ด
โอเคครับอ่ะโอเคครับ
ครับผมฝากไว้ครับขอบคุณครับ
ครับผม อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ครับพี่น้อง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่อง YouTube มงคลซาวด์ด้วยนะฮะ ใครที่สนใจก็ติดต่อทางเบอร์โทรได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ